สวัสดีครับผม TNKUSEDCAR นะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Nissan Juke นะครับ หนึ่งจุดหก V นะครับ ตัวท็อปนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมภายในสีแดงนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสองมือนะครับ รถใช้มาสองมือนะครับ ไมล์หนึ่งแสน ไมล์หนึ่งแสนเป๊ะๆเลยนะครับ ไมล์แท้นะครับหนึ่งแสน สีรอบคัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ สีสวยรอบคันเลย ยางดอกใหม่ๆนะครับ สีรอบคัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาษี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ภาษีขาดปีหน้านะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ คอนโซลสีแดงนะครับ ตัวท็อปนะครับ แผงประตู จอนะครับ กล้องถอยอะไรครบๆเลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะยังสวยใหม่อยู่นะครับ ด้านท้ายนะครับ ยางอะไหล่ครบนะครับ แม่แรงยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับ แม่แรงครบนะครับมาฟังเสียงเครื่องกัน อ่า เป็น push start นะครับ เป็น push start นะครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายมา แอร์ออโต้เครื่องนิ่งเงียบนะครับ เดิมๆนะครับ คันนี้ช่วงล่างเงียบกริบเลยนะครับ ช่วงล่างขับดีนะครับ ทางไกลสบายนะครับ เครื่องแห้งๆเดิมๆนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีหยดนะครับ รถได้หน้าตาเดิมนะครับ เม็ดอาร์ค อาร์คเดิมแล้วก็สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ อันนี้ ทางไกลสบายนะครับ Nissan Juke คันนี้ ผมเปิดราคาอยู่ สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ขายสดนะครับคันนี้ราคานี้ขายสดนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สนใจสอบถามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด นะครับ หรือมาดูได้ที่เต็นท์ TNKUSEDCAR นะครับ อยู่ปากซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบนะครับ ใกล้ห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับผม เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับสำหรับ Nissan Juke นะครับ หนึ่งจุดหก V นะครับ ตัวท็อปนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจสอบถามทักเข้ามาถามก่อนหรือว่ามาลองขับดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ